เอาสองหัวเรียบร้อยเฮ้ยหน้าพี่ <laughs> อ้าปากหัวเลย ทำไมหน้าพี่น่ากลัวรู้นะ โอ้จบแล้ว ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเลยแล้วพี่เป็นไททันอะไรเนี่ย
พี่พี่ดูหน้าน้องคนนี้ดิ
ทำไมอ่ะ
ดูหน้าดิ
หน้าอะไรน้อง
ข้าวกูอยู่ไหน
หน้าหน้าน้องเหมือนไม่พอใจอ่ะ มันเรียกว่าอะไร
ดูหน้าเดียว
ดู โอ้ยน้ำลายกระเด็น อะไรเนี่ยนี่โหมดไททันหรือโหมดตลกวะเนี่ยพี่นึกว่าโหมดตลก
หน้าบึ้ง
อะไรวะเนี่ยโอ้ หน้าน้องเหมือนเหมือนคนไม่พอใจอะไรสักอย่างอะตุน
ใช่
แต่ตัวซ้ายดูหน้ามัน ไอ้เสื้อขาว
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มมาเลย ไททันหิวไททันหรือไททันยิ้มวะเนี่ยโอ้
ไททันเมากาว
บอก โอ้จบแล้ว
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอมล้านเปอร์เซ็นต์จ้า อีอี
เออตุนวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาตุนไปเล่นโหมดใหม่ล่าสุดเลยนะตุน
อันไหนพี่
มันก็คือชื่อโหมดว่าโหมดผ่าพิภพไททันท่านท่าน
แล้วมันเล่นยังไงอะผมไม่เคยเล่นเลย
เออไม่รู้ดิพี่เองก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันฮัลโหล
เอาโอ้ยนึกว่ารู้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยพี่ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันพี่ไม่สงสัยนะว่ามันเล่นยังไงอ่ะพี่สงสัยว่าเราเราจะแต่งตัวกันเหมือนอีกทำไมวะเนี่ย
<laughs> แล้ว นั่นดี
เออแต่งตัวเหมือนกันอีกทำไมเนี่ยฮัลโหลจบแล้ว
<laughs> ฝาแฝดฝาแฝด
โอ้ยโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่ากับโหมดผ่าพิภพไททันไหวไหว
พี่ พี่หนุ่ย
ฮะ
เอางี้
ไหว
นี่
อะไรวะ
ไหนๆก็เล่นไททันแล้วนี่เลย
เอ้ยเย็ดโอ้ยพี่ไม่มีไม่มีตังค์ซื้ออยากได้อยู่
อ้อ โธ่แล้วมันยังแล้วมันไม่ขายแล้วด้วยนะตอนเนี้ย
เออจบแล้วโอเคไม่เป็นไร
เออจบละ
เอาตัวนี้ใส่เอเลนไปใช่ไหม
ใช่
อ่าจัดไปโอเคมัน น่าเกลียดน่ากลัวไงไม่รู้ตุ่นพี่ไม่ชอบเลย
สาวๆชอบนะ
โอ้ ชอบ
ผมเข้าไปในโซนฟรีสไตล์ทีไรมานั่งตรงเป้าลูกนี้
โอ้ยจบแล้ว อะไรวะเนี่ย
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
โอเคปะไปดูในเกมกันดีกว่า มาตอนนี้เข้ามาในโหมดเกมแล้วเอ้ยมันก็จะคล้ายๆโหมดไอ้อะไรนะโหมด team deathmatch ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพี่ยังไม่กดซื้อปืนไม่เสร็จเลยมันให้ปืนอะไรมาพี่มาเนี่ย
ใช่ เฮ้ยคุ้มนะได้เยอะด้วย
โอ้ยเฮ้ยมาแล้ว แตกเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมหน้ากากทำไมพี่เปลี่ยนหัว เอาสองหัวเรียบร้อยเฮ้ยหน้าพี่ <laughs> อ้าปากหัวเลย ทำไมหน้าพี่น่ากลัวรู้นะ โอ้จบแล้ว เออสวยสวย
เฮ้ยผมเป็นเอเลนเว้ย
พี่เป็นตัวอะไรเนี่ยไอตัวอ้าปากเนี่ยมันชื่ออะไรตุ่นพี่ไม่เคยดู
มันเป็นไททันธรรมดาพี่ไททันหิวหิว
อ๋อ แต่นั้นหิวข้าวเว้ย
นี่ไงไล่แดกอย่างเดียว
ข้าว ได้แดงเดียว นี่ไงเสิร์ฟหัวดิ อ๋อเป็นไลเนอร์โอ้ยหัวแตกเออกลับมาเป็นไททัน
เอื้อ
กลับมาเป็นไททันหิวอีกแล้ว เอาอีกแปดละปืนอื่นดึงหัวยากเอาปืนปืน
เฮ้ย พี่
ว่าไงครับ
หน่วยสำรวจมันกระโดดขึ้นมาบนหลังคาแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เราต้องไปฆ่ามัน
ฆ่ามันโอ้ยหัวกับโยก มาดิหัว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 สั่นหัวสั่นที่บอกเลยเจ็บมาก
เออ
อ่าพี่
เอ้าตกหลังคาไททันตก
เออได้หนึ่งคิว เฮ้ยล่ะใครยิงหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายโอ้กลับโอ้ ตกแล้วอ๋อมันคือให้เราสะสมเกรดได้ได้วันเถอะ อืมโอเคได้ได้เข้าใจแล้ว พอจะเก็ตแล้ว โอ้ทีมเราสกอร์ขาดเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยยิงโดน นี่ไงหัวแตกไปดิ นี่โดนยิงหัวด้วยเป็นไงนี่ไงสามหัวติดฮัลโหลเออเป็นไงอย่าพลาดกับท่านก็อุ้ย
เออสวยสวยสวย
เอ้ยได้อยู่ลาดได้อยู่
เฮ้ยสวยสวย
เก็บจี อ่ะบอกแล้วอย่ามาห้าวกับไททันเกาะ
เฮ้ยเข้าหัวสองเม็ด
สวย
ป๊อกป๊อก เฮ้ยไททันโดนยิงช่วยด้วย โอ้ยไททันออกหมอกทำไม
เข้าหัว เฮ้ยกระสุนหมด ตายเรียบร้อยนี่กลับมาเป็นไททันเอเลนแล้วตุน อุ้ย เฮ้ยไททันตายอีกหนึ่งครับผมนี่ไงเก็บสามรัวๆโอ้โหบวกห้า หนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวไปดูกันไปติเตะเรียบร้อยสังหารสี่ได้เวลาอาละวาดโอ้โหตุน
อ่าเรียบร้อยหูย
ตุนเดี๋ยวนะดู score kill ดิอ้าวชนะเหรอเอ้า
นำห่างเลย
เดี๋ยวชนะง่ายจุง ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเลยแล้วพี่เป็นไททันอะไรเนี่ย
พี่พี่ดูหน้าน้องคนนี้ดิ
ทำไมอ่ะ
ดูหน้าดิ
หน้าอะไรของน้องอ่ะ
ข้าวกูอยู่ไหน
หน้าหน้าน้องเหมือนไม่พอใจอ่ะ มันเรียกว่าอะไรดู
ดูหน้าเดียว
โอ้ยน้ำลายกระเด็น อะไรเนี่ยนี่โหมดไททันหรือโหมดตลกวะเนี่ยพี่นึกว่าโหมดตลก
หน้าบึ้ง
อะไรวะเนี่ยโอ้ หน้าน้องเหมือนเหมือนคนไม่พอใจอะไรสักอย่างตุน
ใช่
ได้ตัวซ้ายดูหน้ามัน ไอ้เสื้อขาว
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มมาเลย ไททันหิวไททันหรือไททันยิ้มวะเนี่ยโอ้
ไททันเมากาว
บอก โอ้จบแล้ว มาเดี๋ยวแถมให้อีกตากันเมื่อกี้จบไวไปหน่อย เอออุ้ย น่าตอนนี้ตุนแต่งเป็นอะไรเนี่ยไททันเกาะ
ไลเนอร์
อ้าว ไลเนอร์
เพื่อนพระเอก
อ๋อ กลายเป็นตัวร้ายซะงั้น อุ้ยจะกลายเป็น spoil ไหมเนี่ยพี่เนี่ย
เออน้องเขารู้กันหมดทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วพี่
อ๋อ นี่แสดงว่ามีพี่คนเดียวใช่ไหมที่ไม่รู้เนี่ย <laughs> พี่ไม่ได้ดู
ใช่
มาลุยกัน
เรียกว่าเพื่อนดีไหม มันก็อยู่ในหน่วยสำรวจเดียวกัน
เออ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเฉย
เออ
มาไหนมาแล้ววะเอ้า ไปไหนกันหมดนะครับอ๋อนั่นมาแล้ว
เอา
โอ้ยโอ้ยยิงโดนโอ้สวยสวยสวย งัดหัวแรงเกินไป ลงไหมตุน สวย
ยื่นเฉยเลย
แล้วอะไรอยู่เนี่ยเอ้ยตุนแห่ท้อง ไม่หัวสั่นไปดิ พันยาก่อน
เขายืน เอ เอฟ เค สองคนนะ
โอ้โหจบแล้ว อ๋อโอ้ไม่ เอ เอฟ เค ตุนโอ้โห เอ เอฟ เค เลยเนี่ยพี่หัวขาดเลย
มันมาแล้วเหรอโอเค
มาแล้วเนี่ย
สงสัยเมื่อกี้มันกำลังโหลดอยู่
แม่เรียกแม่เรียกเมื่อกี้แม่เรียก น้องน้องทำของพี่กันไป อ๋อเอาง่ายกติกาง่ายคือใครถึงยิงถึงหกสิบคิวก่อนคนนั้นชนะ
ใช่แล้ว
ทีมนั้นชนะอืม นี่เก็บสองจังหวะนี้กลายเป็นไททันอะไรเนี่ยไททันหน้ายิ้ม ตัวอะไรวะเนี่ย
ไททันกัญชาพี่
<laughs> เยอะมาเลยแม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวโอโอเคสวยสุด thank you เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิง
ฮ่าฮ่าฮ่ายิงติดแล้วยิงติดโคโน่ฉันสิ อุ้ยน้องน้องวิ่งน้องอย่าเพิ่งน้องอ้อโดนลุม อ๋อมันเก็บสะสมชาร์จไปเรื่อยๆแล้วเก็บสะสมชาร์จครบไปได้อะไรอ่ะ เออคืออะไร
ได้อะไรไม่รู้เหมือนกัน
เพื่อ
<laughs>
แบบน่าจะแปลงร่างเป็นคนได้เลยอู้ยิงอะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลังคาอุ้ยป้ายบนป้ายมีตัวตุน
หรอ
ป้ายโฆษณาไม่ใช่สลิงไม่ใช่ยิงสลิง ได้เล่นอย่างนี้ใช่ปะได้เล่นเหลี่ยม พี่จะเอาอุ้ยไม่เห็นมัน โอ้เจ็บ เฮ้ยเลือดมันเต็มเหรอ เฮ้ยเมาส์โอ้โหโปรแกรม ตอนนี้ตุ่นตุ่นต้องแบกเพี้ยแหละ
ตายแล้วเนี่ย
สวย สวยน้องสวยเออ แล้วพี่กลับเป็นหน้าเหมือนเดิมไหมเนี่ย มันมีตัวบนป้ายโฆษณาไหมเนี่ย
มี
ขึ้นไปทำอะไรกันนักหนาเนี่ยฮัลโหลอุ้ยใครตายวะ ต้องไม่ใช่พวกเรานะอุ้ย ตุ่นข้ามันตุ่นข้ามัน อุ้ยใครยิงใครยิง
ไว้โฆษณายิงพี่
อืมเอ้ยตุ่นหลังเข้า
ใช่ปะ
มาแล้วมาแล้วเจ็บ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  สวยตุ่นสวย รำคาญป้ายโฆษณาจังเลยอะตายยิงไงยิงหัวเข้าไปดินี่ไงหัวเต็มเต็ม หัวเครือก เฮ้ยใครยิงใครยิง เฮ้ยโดนยิงไม่ตายโอ้โห โดนยิงไม่เข้าหัว ไม่มีจับแถมให้หรอใจร้ายจัง อะไรเนี่ยโห
เฮ้ยมันขึ้นไปอีกแล้วอ่ะ
นี่ก็ชอบขึ้นจังเออ
ขยันจังเลยขึ้นไป
มันเล่นเหลี่ยมใส่เราตุน
มันเจ็บหนักแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยได้ใครแฮปปืนไฟ
เพื่อนเพื่อน
นี่ไง เขาบอกโอ้โหไม่มีจับแล้วนรกจริง ทิ้งแปลกงั้นหัว ขึ้นไปอีกแล้ว อ่าล้วงกลางอากาศเหรอจ๊ะอ่าสอยกลางอากาศสวยตุนสวย ขึ้นไปทำไม
มีมีคนหนึ่งมันขึ้นไปได้แล้วนะ
เฮ้ยปืนไฟมันอุ้ยเกือบไป ตัวนี้เจ็ดตัวตุน ชนะแล้ว คะแนนพิเศษ มันไม่ยิงไม่ได้ ลงมาอุ้ย เจ็บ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 อุ้ยเอาไปเออสวย อุ้ยเข้าหัวซ้ำนะโอ้กระสุนหมดอุ้ยชนะแล้ว
อ้าว
เย้แล้วพี่เป็นพี่เป็นไททันหน้าแล้วเนี่ย พี่เป็นไททันหน้าเหวอตุน แล้วตอนตุนฆ่าได้มันหัวเปลี่ยนว่าตุนหรือเป็นหัวเดิม
ไม่เปลี่ยนของผมมันไม่เปลี่ยนเพราะว่าเป็นชุดไททัน
อ้าว อ๋อจบแล้วเฮ้ยแต่มันหัวโต
<laughs>
ตุนไอตัวกางเกงแดงอ่ะมันเหมือนไททันใส่บิ๊กอายตุนดูดิ
ใช่ไททันผู้หญิง
ไททันบิ๊กอายว่ะเออแล้วในในในอนิเมะไม่มีแบบไททันใส่เหล็กดัดฟันเหรอเนี่ย
<laughs> ไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
มันจะเฟี้ยวมากเลยนะ
เออถ้ามีนี่ฮาเนี่ยเหรอ โอ้ยโอ้ตอนนี้ตุนแบก สวยสวยกดไลค์เลย
ไลเนอร์ก็เงี้ยแหละ
นี่อะไรเนี่ย
ไททันเกาะ
ใส่เกาะเออดีแล้วพี่พี่ไปเกาะตุนด้วยจังหวะนี้
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู